เลยว่าจะเอาทรงอะไร
โรนัลโดดาอาย
มันเป็นยังไง
โรเบโตคาร์ลอสหลายคนละ
โรนัลโดดาไอหมายความว่าโร
อะไร
โรนัลโด อาร์ ไนน์
มันเป็นยังไงลองเขียน
ไม่ใช่อะ
มันจะเป็นมันจะมาแบบนี้
เออ
มีแต่หนา
ลม
โอ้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 
มาไปยังเยอะ
โรนัลโดอาร์ไน
อานาย
นี่คือเด็กเขาต้องการทรงนี้นะครับดูนะครับผมจะทำให้ดู
อีวี
ดูนะครับโรนัลโดโรนัลโด อาร์ ไน อันนี้ครับช่างอ้อนก็ออกแบบให้นี่ ปึ๊บ ดูนะครับโรนัลโด อาร์ ไน
โดนัลโดอ่ะ
เราก็เราก็วางแผนอย่างนี้นะครับหนึ่ง ปึ๊บ
อยู่ประเทศอะไรวะไอ้ปอน
ผมจ่ายยังมีเพชรนะ
ประเทศอาร์เจนตินา
อะไรประเทศบราซิล
เออประเทศบราซิลเหรอโรนัลโด อาร์ ไน เอา เราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ปึ๊บ
แล้วตรงกันเลย
โรนัลโด อาร์ ไน ภาษาฝรั่งเขาว่ายังไงเนาะอย่างนี้เนาะ
ยังไงของเราพี่บอ เปิดตัน
นี่เห็นไหมอย่างสวยเลยโอ้โหทรงนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะรับลมร้อน
ยาอะไร
โรนัลโด
เอ๊
ดูนะครับ
โอ้โห
โรนัลโดอาร์
ทำทำอะไร
ไน
สั่นขนาดนั้น
โรนัลโด อาร์ ไน ดูนะครับ
โอ้โห โดนโดอ่ะ
อ่านี่นี่เห็นไหมให้มันได้จุดศูนย์กลางอย่างนี้นะเราต้องดูจุดศูนย์กลางตรงนี้เดี๋ยว
ดูโดนโดอะไร โดนโดอะไร
เดี๋ยวผมทำให้ดู
เอ๊ะเองต้องนองนั่นต้องกุ้นให้มืดเหลือแค่น้ำมาไป
เออนี่เห็นไหมยังไม่ได้หรอกตอนนี้
บราซิลไงบราซิล
บราซิลนี่เห็นไหม
โดนโดอะไรเจ๊
จึ๊บเลยดูเลยรู้เลยนะครับ
โอน
ใช่เต็มหัวเลย
นี่ดูทรงโรนัลโด อาร์ ไน เขาตัดอย่างนี้ ชอบใจเนาะชอบใจเนาะอึ๊บนี่ทำอย่างนี้
อยากทาแป้งดิ
อึ๊บอย่างนี้ก็ไถขาวไปเลยปึ๊บ
เนาะอยากแทบ
ทูไปทูมาป๊อปเป๊ะ
อยากอยากทาแป้ง
อืม
อยากทาแป้งเนาะ
ดัน
ทรงโรนัลโด อาร์ ไน
เอเว
ทูไปทูมาป๊อปเป๊ะ
เอเวเอเว
เดี๋ยวเดี๋ยวก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึงเออวิธีตัดทำอย่างนี้นี่
เอเว
เป็นรอยเลย
ดูทำอย่างนี้
รอยแกะหลังเลย
ทรงโรนัลโด อาร์ ไน
มีดังเลย
คือเราต้องใช้วิธีตัดแบบ
เอ๊ะเชียงใหม่เรามีดัง
แป๊ะมันต้องมือ
แบบสบายๆเลยนะครับนี่
แป๊ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ทรงโรนัลโดนะครับ
โดนโดอานายนะครับ
ให้ดูหน้าตาครับผมนะพูดพูดภาษาการ์ตูนหน่อยที่เขาว่าไงภาษาการ์ตูน
อีวี
เออ เอ็นเอ็น โรนัลโดอาร์ไนเอ้ยสองพันเท่าไหร่ไม่รู้
เอ๊ะนะ น้าหมามันต้องบ้านหมดเลยเหี้ยเลยวะ
อืม มันต้องมันต้องโค้งด่ะ
เออ
เออ
โค้งนะเรา
เนาะ
เออเดี๋ยวให้โค้งด้วย เราคิดแปลกๆของเด็กนะครับทรงเด็กของเขามาขอทำอย่างนี้
แล้วต้องผมอ่ะ
เพราะว่าเนาะเกาะเรียก
ไม่ได้ยินครับผมไม่ได้ยินผมกำลังทำงานอยู่มามาใกล้ๆ
ตัน อยากให้ผมงอกเร็วๆไหมเดี๋ยวเต็มเลยเนี่ย
ครับ
โดนโดอะไรโดนโดอะไร
นี่นะครับทรงเขาเขาจะตัดอย่างนี้แหละครับเพราะว่าทรงนี้ผมก็ไม่เคยเห็นและผมก็ไม่เคยได้ยินเด็กมันเขาดูการ์ตูนมากครับ เด็กพวกนี้สมองเขาเป็นการ์ตูนหมดเลยนะครับเนี่ย
มันเป็นหนังค่ะ
เป็นหนังเลยโอ้เป็นหนังใช่ไหมโอ้โรนัลโด อาร์ ไน นี่เป็นหนังนะภาพยนตร์
โดนโดอะไร
เออเป็นนักบอล
โอ้
เป็นหน้าบอลตัวตัวยงที่เตะบอลเก่งที่สุด
ครับ โอ้บอลตัวยงที่เตะเก่งที่สุดในบราซิลใช่ไหม
ครับ
ใช่
โอ้บอลลีก
ไม่ใช่อันดับหนึ่ง
นี่อันดับหนึ่งโอ้อันดับหนึ่งของเปเล่ด้วยนี่เขาจะเลียนแบบนะครับนี่
อันดับหนึ่งเปเล่
อันดับที่สองโรเบโตคาร์ลอส
ดูนะครับ นี่เราก็แต่ง
อันดับที่สามโรนัลโดนายอันดับที่สี่โรนัลดินโญ่
แต่งให้มันได้ฉากสวยๆอย่างนี้ครับนี่ โรนัลโด
อันดับที่ห้าเบคแฮม
ครับผมก็ทำให้ดูอย่างนี้แหละครับ ค่อยๆทำไป
ไอปอนยังคือไอ้นั่นเลย
ครับเติ้ลมายืนใกล้ๆหรือว่าชี้ให้ดูว่าโรนัลโดอาร์ไนน์เราเพิ่งเคยเห็นนะทรงนี้
ครับ
เราเพิ่งเคยเห็นนะครับทรงนี้เด็กชอบมากหน้าร้อน
กำลังแพ้เต็มหัวเลย
ครับ
เลย
นี่ตัดให้เกลี้ยงหมดเลยข้างหลังอ่ะทางนี้ดึงลงนี้ก็ได้
โอ้ my god
ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ดีมากเลยตัวนี้ผมไม่โฆษณาหรอกแต่มันก็คมพอสมควรอยู่
มึงละมี ครับ
ครับถ้า
แต่ที่อะไร
ถ้าเขาเรียกอะไรนะสปอนเซอร์อยากจะฝากให้ก็ฝากมาด้วยเนาะ
เฮ้โดนโดอานายกว่ากว่ามันมันไม่ใช่โดนโดอานายมันคืออัศวิน
เด็กน้อยชอบใหญ่
เอ็งมาชอบเลยถูกใจ
รู้มันเหมือนในคนนั่นน่ะเอออัศวิน
ในหนังอ่ะ
ถูกใจมากเลยตรงนี้
อัศวิน คืออัศวิน
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ